เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 31 กรกฎาคม ก็ถือว่าปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการมาทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาของทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ในเกมนัดสุดท้ายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็พ่ายกับดอร์ทมุนด์ไป 3-2 ซึ่งกับเกมนี้เอริค เทนฮากก็ยังคงใช้แผนและก็รูปแบบการเล่นเดิมจากนัดที่ผ่านมานะครับก็คือระบบ 4-3-3 แล้วก็ปรับมาใช้ 4-2-3-1 บ้างโดยเกมนี้จะมีการสลับนะครับใช้นักเตะสำรองในเกมกับเรอัลมาดริดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันหลายคนเลยครับและก็ให้บรรดานักเตะตัวจริงอยู่ข้างสนามไปก่อนก่อนจะได้ลงสนามมาในช่วงครึ่งหลังกันสำหรับในเรื่องของรูปเกมนะครับแมตช์นี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเกมที่เล่นแย่สุดของทีมแล้วกับการมาทัวร์ปรีซีซั่นครั้งนี้ครับและปัญหาเดิมๆจากซีซั่นก่อนก็เริ่มผุดขึ้นมาอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นการรับส่งบอลของบรรดาผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีความแม่นยำเหมือนเดิมปัญหาเรื่องการจบสกอร์ครับมีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งแต่ก็ไม่เฉียบขาดอีกแล้วโดยเฉพาะกับในช่วงครึ่งหลังที่บรรดาผู้เล่นตัวจริงลงมานะครับก็เล่นแบบ play safe ไปหน่อยทำให้ต้องบอกว่ารูปเกมน่ะดูน่าเบื่อไปเลยครับนอกจากนี้อีกจุดที่สำคัญนะครับกับ 3 ประตูที่เราเสียกับดอร์ทมุนด์ในเกมนี้ต้องบอกว่าเราพลาดกันเองทั้งหมดเลยนะครับประตูแรกนั้นแบรนดอนวิลเลียมส์เข้าพรวดไปหน่อยแล้วก็เสียท่ากับคู่แข่งทำให้พื้นที่ด้านข้างนะเปิดกว้างดอร์ทมุนด์โจมตีแล้วก็ได้ประตูแรกเลยครับประตูที่ 2 วิกตอร์ลินเดเลฟแจกโชคให้กับดอร์ทมุนด์ไปซะอย่างนั้นส่วนลูกที่3นะครับก็เป็นอารอน วานบิซาก้าจ่ายบอลเสียในแดนตัวเองแล้วก็ถูกดอร์ทมุนด์ลงโทษทันทีอย่างไรก็ตามกับเกมนี้เรื่องแย่ๆอาจจะดูมีเยอะนะครับแต่เรื่องดีๆก็มีด้วยเช่นกันอย่างในเคสของอังเดรโอนาน่าซึ่งส่วนตัวแล้วต้องบอกว่าถูกใจมากครับกับนายทวารสไตล์แบบนี้จ่ายบอลแม่นยำนะครับเปิดบอลยาวก็แม่นซะด้วยแต่มันก็น่าหัวเสียไม่เบานะครับเมื่อแดนหน้าของเรานั้นเก็บบอลเล่นไม่ได้เลยซึ่งกับจุดนี้ครับเอริกนะต้องรีบติวเลยด่วนเพราะหากว่าบอลยาวมาแม่นยำขนาดนี้แต่ดันเก็บบอลเล่นไม่ได้มันก็เปล่าประโยชน์และก็มีอีกหนึ่งจังหวะนะครับซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนก็น่าจะถูกใจกันไม่เบากับจังหวะในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับที่แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเล่นพลาดและเกือบทำทีมเสียประตูซึ่งกับจังหวะนั้นนะครับอังเดรโอนาน่านายทวารคนใหม่นี่ไม่ไว้หน้าเลยครับปลีเข้าไปโวยใส่อดีตกัปตันแบบไม่ไว้หน้ากันเลยทีเดียวทั้งนี้กันในช่วงหลังจบเกมนะครับกุนซืออย่างเอริค เทนฮากก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่พอใจกับผลงานของลูกทีมในเกมนี้เลยครับและก็ต้องรีบมีการแก้ไขโดยด่วนโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่าเกมนี้มันมีอยู่ 2 ช่วง ชั่วโมงแรกพวกเราทำได้ดี เราเล่นกันเป็นทีม เล่นแบบมีชีวิตชีวา และก็ pressing ได้ดีด้วย นี่เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจที่ได้เห็นกับเรื่องแบบนี้นะ และมันคือสิ่งที่ผมต้องการพูดในช่วงพักครึ่งด้วย แต่ทันใดนั้นเราก็มาเสีย 2 ประตูแบบไม่น่าเสียจริงๆ มันเป็นประตูที่เราแจกโชคให้กับคู่แข่งล้วนๆเลยล่ะ และมันก็น่าหัวเสียมากๆ แต่กับเกมในช่วง 30 นาทีสุดท้ายนี่สิเป็นฟอร์มที่เลวร้ายและก็ย่ำแย่เข้าขั้นวิกฤตเลยล่ะ บรรดานักเตะไม่ทำตามกฎกันเลยสักนิด ไม่มีการวิ่ง press ไม่มีการทำแบบนั้นในการปั้นเกมหรือว่าตอนทำเกมรุก เรามีนักเตะ 11 คนที่เล่นแบบตัวใครตัวมันในสนามว่ากันแบบนั้นก็ได้เลยล่ะ แบบนี้มันไม่ดีเอาเสียเลยนะ ผมบอกกับทีมไปแล้ว ซึ่งผมคิดว่านี่คือทัวร์ที่ดี แต่คุณอยากจะปิดฉากด้วยผลงานที่ดีด้วยเช่นกัน ซึ่งมีเพียงแค่ 60 นาทีที่ผมพอใจ แต่ไม่ใช่กับประตูที่พวกเราเสียหรอกนะ เพราะกับประตูแรกเป็นการเล่นเกมรับที่ย่ำแย่ ส่วนลูกที่ 2 นั้น ก็เป็นการบิวอัพเกมที่ย่ำแย่เหมือนกัน นี่มันไม่ใช่พวกเราเลย เราต้องรักษาการควบคุมเกมเอาไว้ให้ได้ รักษาความรับผิดชอบเวลาที่มีบอล และประตูที่เราเสีย 3-2 ก็เหมือนกันนะ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้และก็ให้อภัยไม่ได้ด้วย แม้ว่ามันจะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องก็ตาม จากเกมปรีซีซั่นของทีมในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เรามาต่อที่ข่าวรอบวันของสโมสรกันบ้าง มากันที่ข่าวแรกนะครับกับการประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรว่าได้ประกาศต่อสัญญากับ Adidas ในฐานะสปอนเซอร์ชุดแข่งไปจนถึงปี 2035 พร้อมกันนี้ครับก็รับทรัพย์มากถึง 900 ล้านปอนด์หรือว่าตกปีละ 90 ล้านปอนด์เลยครับซึ่งกับการทำสัญญาครั้งนี้ของแมนยูไนเต็ดกับ Adidas นะครับก็จะทำให้กลายเป็นดีลชุดแข่งที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกไปด้วยเลยครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันบ้าง มากันที่ข่าวแรกครับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเรื่องของราสมุส ฮอยลุนวันนี้กับรายงานล่าสุดนะครับมีการเผยว่าในช่วงสัปดาห์นี้ครับดีลการย้ายทีมของราสมุส ฮอยลุนมายังแมนยูไนเต็ดน่าจะเสร็จสิ้น 100% ตอนนี้เอกสารทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วและตัวนักเตะเตรียมบินเข้ามาตรวจร่างกายกับทางสโมสรนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้ด้วยและหลังจากนั้นก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับรายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับกับเรื่องของเฟร็ดกันบ้างวันนี้จากรายงานครับเผยว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ตกลงที่จะปล่อยตัวเฟร็ดให้กับสโมสรใดนะครับเนื่องจากว่าทางกองทัพปีศาจแดงต้องการจะผลักดันค่าตัวให้ขึ้นมาอยู่ในจุดที่คิดว่าเหมาะสมเดี๋ยวตอนนี้ก็มีกาลาตาซารายยอดทีมจากตุรกีและอีกหลายสโมสรจากยุโรปและก็รวมถึงหนึ่งทีมจากลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับกำลังมีการเจรจากับทางแมนยูไนเต็ดแต่ตอนนี้ดีลยังไม่แล้วเสร็จครับรายงานต่อมานะครับของไซมอนโจนนักข่าวของ Daily Mail กันบ้างวันนี้จากรายงานนะครับเผยว่าทางแมนยูไนเต็ดกำลังรอข้อเสนอจากเรอัลโซเซดัดนะครับสำหรับดีลของดอนนี่ฟันเดอร์เบกในขณะที่ดีลของเฟร็ดก็มีกาลาตาซารายนะครับยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วแต่ก็ยังไม่มากพอให้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวส่วนกับสโมสรที่เหลืออย่างฟูลแลมและก็ทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามามากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง BBC กันบ้างโดยจากรายงานครับเผยว่าทางแมนยูไนเต็ดจะทำการตัดสินใจอนาคตของเมสันกรีนวูดก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นขึ้นภายในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ครับโดยตอนนี้เป็นที่เข้าใจว่ากระบวนการสอบสวนภายในของสโมสรนั้นได้ข้อสรุปกันแล้วและจะมีการแถลงการอย่างเป็นทางการในช่วงภายใน 2 สัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของคริสเตียนเอริกเซนกันบ้างเอริกเซนนะครับได้ออกมาระบุว่าในการทัวร์ปรีซีซั่นครั้งนี้ของสโมสรมีการเดินทางเยอะเกินไปครับกับการมายังสหรัฐอเมริกาแต่ก็จะเอามาอ้างไม่ได้ครับกับการพ่ายกับดอร์ทมุนด์ในช่วงเช้าที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ก็ยังได้ซูฮกแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงครับว่ายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมกับการให้กำลังใจทีมอย่างเต็มที่ในเกมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับโดยคริสเตียนเอริกเซนนะครับได้สัมภาษณ์กับเรื่องดังกล่าวว่าผมคิดว่ามันเป็นการทัวร์ที่ดีนะมีการแข่งขันกันหลายนัดและถ้าจะให้พูดตรงๆมันก็คือมีการเดินทางเยอะเกินไป แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่วิเศษแหละที่ได้เห็นแฟนบอลทุกคนและก็มอบบางอย่างกลับไปให้กับพวกเขาบ้าง ซึ่งผมก็คิดว่าเราเองก็มีผลงานที่ใช้ได้เลยนะในเกมกับดอร์ทมุนด์ยกเว้นก็แค่ผลการแข่งขันก็เท่านั้น เราเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมาก แต่ผมก็คิดว่าเราจะพยายามทำในสิ่งที่คิดว่าสามารถทำได้ และผมคิดว่าเราเล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งมากในช่วง 43 นาทีแรกของครึ่งแรกนะจากนั้นก็ในช่วงครึ่งหลังก็เช่นกัน เราเองก็มีช่วงเวลาที่ดี แต่ก็ใช่เลยล่ะ เวลาที่เราสร้างความผิดพลาดแบบนั้น เราก็โดนลงโทษทันที ซึ่งเรื่องนี้เราต้องรีบไปแก้ไขโดยด่วน ในตอนนี้กับเรื่องสภาพความฟิตมันก็รู้สึกง่ายขึ้นในการลงเล่นนะ ด้วยสภาพความฟิตที่ดีกว่าเดิม เรารู้สึกพร้อมมากขึ้นแล้ว และมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะที่เราได้กลับมาเล่นตามฟอร์มของเรา ซึ่งเราเองก็คาดหวังถึงช่วงปรีซีซั่นที่หนักหนาเช่นกัน แต่สำหรับผมนั้นมองว่าอาจจะมีการเดินทางที่มากจนเกินไป การมาทัวร์ในครั้งนี้เราลงแข่งในสถานที่ต่างๆ แต่มันก็ต้องเกิดขึ้นแหละ เราต้องมีการปรับตัวและผมคิดว่าทุกคนมีความสุขนะที่จะได้กลับบ้านกันแล้ว ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่เราเองก็สนุกกับช่วงเวลาที่นี่เช่นกัน และส่วนตัวสำหรับผมนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียกความฟิตและก็ความมั่นใจ ก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นขึ้น นอกจากนี้แล้วผมก็คิดว่าการสนับสนุนจากแฟนบอลของเราก็น่าทึ่งอย่างมากเลยล่ะ เราพยายามจะมอบบางอย่างกลับคืนให้กับแฟนบอลด้วยการเล่นฟุตบอลของเรา และผมคิดว่าทุกคนจะมีความสุขกับมันนะ หลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ถามเอริกเซนเล็กน้อยนะครับถึงเรื่องของราสมุสฮอยลุนกองหน้ารุ่นน้องร่วมชาติเดนมาร์กซึ่งว่ากันว่าจะเป็นกองหน้ารายใหม่ของทัพปีศาจแดงเรา หลังจากมีข่าวลือหนักนะครับว่าสามารถตกลงกันได้แล้ว ทั้งนี้คริสเตียนเอริกเซนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงราสมุสฮอยลุนเอาไว้ว่า หากคุณถามผมว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ผมก็บอกว่าเขาเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ที่แข็งแกร่งมากๆ ปีที่แล้วเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลยล่ะ ตั้งแต่ตอนที่ผมได้เห็นเขาครั้งแรกในทีมชาตินะ ดังนั้นก็ใช่เลยล่ะ เขาเป็นนักเตะที่ดีมากจริง ๆ และผมก็หวังว่าเขาจะได้ย้ายมาอยู่กับเรานะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม